ใช้เรตินอลแล้วสิวเห่อ ควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้
1. ลดความถี่ลง 2. เสริมชั้นผิวด่วน 3. รักษาสิวร่วมด้วย
ใช้เรตินอลแล้วผิวบางมาก
ไม่จริง ยิ่งใช้จะยิ่งผิวหนา เพราะว่าเรตินอลกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน
อยากใช้เรตินอลแต่ไม่อยากผิวแหก
อย่างน้อย 1 เดือนก่อนใช้เตรียมผิวก่อน ใช้สกินแคร์เสริมชั้นผิวให้แข็งแรง เลือกส่วนประกอบไนอาซินาไมด์คอเลสเตอรอล free fatty acid
กลัวระคายเคืองต้องเริ่มใช้ยังไง
เริ่มจากการใช้ 3 วันครั้ง อาทิตย์ต่อไปถ้าไม่มีการระคายเคืองก็เริ่มเป็น 2 วันครั้งไปจนถึงเราสามารถใช้ทุกวันได้
เริ่มใช้ได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ นานแค่ไหนถึงจะเห็นผล
20 บวกเริ่มได้เลย ประมาณ 3 เดือนถึงจะเห็นผล การใช้เรตินอลมันคือเหมือนการลงทุนระยะยาว
ทาเรตินอลยังไงให้ถูกต้อง
บีบออกมาเท่าเมล็ดถั่วลันเตา ใช้บนผิวแห้งสนิทเท่านั้น แล้วแต้มเป็นจุดๆ ต่อจุดถึงจุด แล้วทาจากข้างนอกก่อน เว้นขอบจมูก ขอบปาก
เรตินอลใช้กับอะไรไม่ได้บ้าง
เรตินอยด์อื่นๆ เดี๋ยวจะซ้ำซ้อน แล้วก็ยากินวิตามิน A ส่วนกลุ่มผลัดเซลล์ผิว